กล้องหน้าก็ฝาก
เป็นปากทำไม
ตลก
ทำไมยิ้มเห็นฟันน่ารักอ่ะ นี่มันเห็นฟัน เขียนอะไรอ่ะ
ดูเสื้อหน่อยดิ
ยืดยืดไหลยืดไหล
อะไร
แล้วเราติดใจไหมเห็นแล้วอ่ะ
โอ้โห มันนี่เหนื่อยเลยนะ ร้อน ใส่นี่แบบ เออขนลุกปวดหัวเลยอะ ถอดทีเดียว
อ้าวนึกว่าโดนตีหัว
ไม่ไหวไม่ไหว
เชื่อ
เฮ้ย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  อะไรอ่ะ
เขียนอะไรกันไม่รู้
อ๋อ เนทไบ
เลขอะไรอ่ะ
ไว้ไปดูที่กระจกเขียน
ฮะ
ร้อยร้อย
อะไรอ่ะ